สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะ เลี้ยงโต๊ะจีนอ่าเด็กๆบ้านเปี่ยมสุขของเรานะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะคะ ของคุณแม่ F C ใจดีนะคะ ของพี่มนต์สิชานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีเป่าเค้กด้วยนะคะ นี่นะคะ อ่าเค้กนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องบ่อพลอยเป่าให้นะคะ โต๊ะจีนเราตอนนี้พร้อมมากเลยนะคะ ผลไม้หลากหลายนะคะ มีกล้วย มีข้าวโพด มีมันแก้ว มีแตงกวานะคะ มีอ่าต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็มีอ้อยนะคะ อ้อยสดๆ อ้อยกรอบๆเลยนะคะ อันนี้คือห้าเชือกนะคะ พูนๆเลยนะ ผลไม้ของเราจุกๆแน่น ๆ อย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ จุกๆแน่น ๆ อย่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่ใจดีนะคะ ที่เลี้ยงผลไม้เนื่องในวันคล้ายวันเกิดให้กับเด็กๆบ้านเปี่ยมสุขของเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ นางเอกของเรานะคะ บอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านนะคะเมตตานะคะเลี้ยงผลไม้เนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะคะ ให้กับน้องช้างของเราทั้งหกเชือกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นนะคะของคุณยายวรรณานะคะพิเศษเลย เพราะว่าคุณยายมาแจมกับหลานๆไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นกระมังพิเศษใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะให้คุณยายนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันในอ่าในโต๊ะนี่นะคะ โอ้โห บอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะพ่ออ่ะมา เชิบเชิบก่อนค่ะนะคะ เรียกน้ำย่อยนะคะ ก่อนทานผลไม้หวานๆนะคะ เรามาเต้น Happy Birthday ให้กับคุณแม่นะคะ คุณแม่ใจดีนะคะ อ่าคุณคุณแม่ มนทิชานะน้องบ่อพลอยนะคะ ให้กับท่านเนื่องในวันคล้ายวันเกิดวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะ อ่าเราจะให้เด็กๆนะคะ ก่อนเด็กๆจะทานผลไม้เดี๋ยวเราจะให้น้องพลอยนะคะ เป่า เป่าเค้กนะคะ แล้วก็อวยพรให้กับท่านก่อนนะคะ นี่นะคะ ผลไม้เราจุกๆแน่น ๆ อย่างนี้เลยนะคะ ขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูเด็ก ๆ บ้านเปี่ยมสุขของเรานะคะ เดี๋ยวน้องพลอย อืมขอให้ happy มาก ๆ นะคะนะคะ ผลไม้เราจุกๆ แน่น ๆ เลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ หลากหลายเมนูนะคะ หลากหลายเมนูเลย วันนี้เด็ก ๆ ของเราอิ่มแป้แน่เลยนะคะ แน่นอนแน่นอนนะคะ แม่ๆทุกท่านนะคะ สามารถร่วมอวยพรวันเกิดให้กับท่านได้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ ครบรอบเนาะวันคล้ายวันเกิดนะคะ อ่าของคุณพี่ เอฟ ซี คนสวยนะคะ อ่า ที่ท่านรักและเมตตานะคะ อ่าเลี้ยงผลไม้นะคะโต๊ะจีนนะคะ ให้กับน้องช้างของเรานะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะอ่ รวยๆนะคะเฮงๆปังๆนะคะอ่าโชคดีมีชัยนะคะ อ่ารวยสุขภาพนะคะรวยเงินรวยทองนะคะ เฮงแล้วเฮงอีกนะคะ อ่าขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะขอบพระคุณคุณพี่คนสวยนะคะที่จัดผลไม้เลี้ยงเด็กๆของเราในค่ำคืนนี้นะคะอ่าบ่อพลอยจัดไปก่อนนะคะ เรียกน้ำย่อยก่อนนะคะให้ลูกสาวเต้นนะคะขอบคุณนะคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดท่านนะคะที่เลี้ยงผลไม้ให้กับอ่าเด็กๆของเรานะคะ
อ่ะยกด้วยค่ะลูกนะคะ ยกด้วยค่ะยังไงเอ่ยนะคะ ใส่หัวด้วยค่ะอ่านะคะเต้นขอบคุณนะคะอันนี้ให้น้องเต้นขอบคุณก่อนนะคะ เอาหมุนด้วยค่ะลูกหมุนด้วยค่ะ อ่าหมุนไปหมุนไปค่ะ อ่านะคะเรียกน้ำย่อยก่อนลูกสาวนะคะใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวได้กินแน่นอนนะคะโต๊ะจีนนี้เพื่อเด็กๆบ้านเปี่ยมสุขของเราทั้งหกเชือกนะคะ อ่าให้น้องพลอยเต้นขอบคุณก่อนนะคะให้บอกพลอยเต้นขอบคุณท่านก่อนนะคะ อ่าขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะอ่าหมุนหมุนสายตูดก่อนค่ะหมุนหมุนหมุนตูดมาทางนี้ลูกหมุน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 มาทางนี้ค่ะ หมุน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 ยังไงเอ่ยนะคะ อ่าสายตูดด้วยค่ะอ่าสายตูดขอบคุณค่ะนะคะ Happy birthday to you ปั๊มไอบีมาจริงจุไอบี
เฮ้ยมาสายตุ๊ด สายตุ๊ด สายตุ๊ดสายตุ๊ด เออเออสายตุ๊ด สายตุ๊ด สายตุ๊ด สายตุ๊ดเออสายตุ๊ด
<laughs> น่ารักมากมายเลยนะคะเก่งมากเลยคนสวยของเรานะคะ อ่านะคะสุขสันต์วันเกิดนะคะแม่ เอฟ ซี ใจดีนะคะ อ่าคุณแม่มนสิชานะคะน้องบ่อพลอยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาเลี้ยงนะคะผลไม้โต๊ะจีนให้กับเด็กๆของเรานะคะทั้งหกเชือกในค่ำคืนนี้นะคะ อ่าเรียกน้ำย่อยก่อนนะคะให้น้องเต้นขอบคุณนะคะคุณแม่นะคะ อ่าวันนี้มาในชุดเขียวเหนียวซับนะคะแกมนะคะสีแดงหน่อยๆนะคะ ลายนกยูงนะคะ
ยกไป
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะคะบอกพลอยบอกว่าหนูเต้นนานแล้วนะแม่เมื่อไหร่จะปล่อยให้หนูกินสักทีนะคะ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะคะอดใจไม่ไหวแล้วนะแม่นะคะ ดูนี่นะคะ โต๊ะนะคะอ่ะขอบคุณค่ะน้องพลอยขอบคุณเสียงด้วยนะคะ เสียงด้วยค่ะ ขอบคุณเสียงด้วยค่ะลูกขาเสียงจ้า โอเคน่ารักมากพี่บัวขอบคุณครับพี่บัวขอบคุณครับหล่อๆลูกโอ้โหดูดูเอ็นดูทางนี้นะคะอ่ะก็จะขอพักความน่ารักนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ